สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากับอาหารทะเล ร้านอาหารทะเลนะคะวันนี้บอกเลยว่าน่ากินมากๆเลยนะคะวันนี้เรานะคะมาสั่งร้านโอกุยอาหารทะเลเนาะโอกุยซีฟู้ดนั่นเองนะคะก็เพิ่งมาเปิดใหม่ร้านแถวๆซอยเจริญกรุงร้อยเจ็ดเนาะก็ลองสั่งมาดูอันนี้ไข่ปลาหมึกน่ากินมาก ไข่ปลาหมึกน่ากินมากน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้แหละ โดยปกติทั่วไปเลยนะคะ ตัวนี้ไข่ปลาหมึกกล่องละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็กุ้งแอบตัวเล็กไปนิดนึง นะคะ กุ้งแอบตัวเล็กไปนิดนึงนะคะ กุ้งกล่องที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทเนาะ กล่องหนึ่งอันนี้จะเป็นหนึ่งร้อยบาทเนาะได้ประมาณหกตัวเจ็ดตัวประมาณนี้แหละ ตัวเล็กนิดนึงเนาะนะคะ แต่ก็จะมาลองชิมดูว่ามันอร่อยหรือเปล่านะจ๊ะ เดี๋ยวลองกิน ไข่ปลาหมึกแบบไม่ แต่ไข่ปลาหมึกให้เยอะอยู่นะ กินแบบไม่จิ้ม อืม อร่อย อร่อยค่ะ อร่อยนะคะ ถั่วน้ำจิ้มเขา ก็เป็นซีฟู้ดที่น่ากิน ระดับหนึ่งเลยนะจ๊ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเนี่ย จะแซ่บแค่ไหนเนาะ อ่ะ จิ้ม อืม สามรสอร่อยมากๆเลย ลอง search ดูนะคะ โอกุย ซีฟู้ดนะคะ โอกุยซีฟู้ดเนาะ สวัสดีจ้า